ไปคุณตุ้มนะคะ สายสุดท้ายวันนี้ค่ะ จากกาญจนบุรี คุณตุ้มสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณตุ้มคะ
ผม สวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับ
ค่ะ
ครับผม
บอกว่าหมออนามัยไม่จ่ายยาให้ยาอะไรคะ
ที่ แถวบ้านผมที่มี เบาหวานไขมันความดันนี่ทางอนามัยไม่มียาให้เลยบอกให้ไปซื้อเอาเองครับ
หืม
ทางตำบลเลยครับ
ทั้งตำบล เดี๋ยวนะ
ครับ
ทั้งตำบลเลย
อืม
อนามัยคือรพสตใช่ไหมคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนาะตอนนี้ที่เป็นรพสต
ครับครับ ครับ
ทั้งตำบล
แล้วทำไมเราไม่ไปที่โรงพยาบาลอำเภออะ
ก็เมื่อก่อนเอารับยาที่นี่ทั้งนั้นครับตอนนี้ทำไมก็ให้ไปซื้อเอาเองครับ ก็ไปซื้อเองครับตอนนี้
รพส รพสตอะไรเนี่ย
ที่ตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงครับ
หนองขาวเหรอ
ครับ
หนองขาว
ท่าม่วงกาญจนบุรี
ต้องตรวจสอบมาพี่หนอมเนาะต้อง
ครับ
อืม
ตรวจสอบก่อนเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวขอตรวจสอบกับทาง
ค่ะ
ทำไมถึงเมื่อก่อนรับยาที่อนามัยครับ แต่ตอนนี้ก็บอกว่าย้ายไปที่อบจแล้ว
จ้า
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็
อ๋อ
อบจ.
อ๋อ
ไม่รู้ครับแต่ไม่มียาเลย
ใช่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 
อ๋อ
ใช่เพราะว่ารพสตเดี๋ยวนี้ไปขึ้นเปลี่ยนสังกัดกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วอะครับแต่ว่ามัน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว
ก็ เออ ตกลงมีปัญหาเลยเหรอเออ
ก็มีปัญหาชาวบ้านต้องไปซื้อหาซื้อยากันเอาเองครับทั้งยาเบาหวานไขมันความดัน
มันก็ไม่ต้องซื้อ
ต้องวิ่งไปหาซื้อกันเอง
คือเหมือนเขาอาจจะบอกว่า
มันก็ต้องไม่ซื้ออะนะ
อาจจะให้ไปรับอีกที่หนึ่งแต่ไม่สะดวกก็เลยไปซื้อเองซะส่วนใหญ่
แต่ทีนี้เขาให้ไปรับที่ไหนถ้าเขาบอกอ่ะ
ก็เมื่อก่อนก็รับที่อนามัยทั้งนั้นแหละครับ
มีหาเบอร์ของรพสตหนองขาวท่าม่วงด่วนจีเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลองถามเจ้าหน้าที่เขาดูก่อน นะครับผมว่าอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันหรืออย่างไรเนี่ยนะครับเพราะว่าแต่ว่ามันมีการย้ายรพสตไปอยู่กับอบจแล้วจริง
อำเภอท่าม่วงเนาะ ค่ะพี่
อบจ
ๆมีเบอร์ไหม
ถนอม
ทำไมถึง
มีค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เมื่อก่อนอยู่สาธารณสุขอ่ะ
เบอร์
สักครู่นะคะพี่ถนอม
ครับ
ประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวทีมงานแจ้งผมว่ารายการออกกี่โมงจบกี่โมงนะครับแจ้งเวลาให้ผมทีครับเขียนเวลามาเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะพี่ถนอม
อันนี้ คุณลุงตุ้มติดต่อ บัตรทองด้วยนะสปสช1330นะลุง
อะไรนะครับ
1330เบอร์โทรศัพท์4ตัวนะจดไปโทรไปถามเขาด้วยนะ1330นะ
ครับครับครับ
ค่ะ
1330แล้วก็เดี๋ยวผมจะถามปัญหานี้และถามคุณผู้ชมท่านอื่นไปด้วยนะครับว่าท่านมีปัญหาเดียวกันไหมเหมือนกับที่
ขึ้นว่าเบอร์ไม่อัปเดตค่ะพี่ถนอม แต่มีของ
เออ
สสจ.
ใครมีปัญหาเดียวกันแบบลุงตุ้มไหมที่รพสตหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะผู้ป่วยชาวบ้านก็ไปรับยาปกติรับที่นี่พอมีการย้ายสังกัดไปสังกัดกับอบจ
ค่ะ
ทางนี้บอกว่าไม่มียาจ่ายให้แล้วให้ไปซื้อเองไอ้เจ้าหน้าที่ที่บอกให้ไปซื้อเองเนี่ยอันนี้พูดไม่ถูก
ค่ะต้องแนะนำ
เสียหายหมดพูดอย่างนี้ได้ไง
มันเป็นข่าวที่ฟังแล้วมันรู้สึกแบบ
สิทธิบัตรทองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับยาตรงนี้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าถ้าคุณไม่มีจ่ายให้เขาเนี่ยเขาจะต้องไปรับที่ไหน
ค่ะ
คุณต้องตอบตรงนี้ไม่ใช่บอกให้ชาวบ้านไปซื้อเองอันนี้ไม่ถูก
คุณยายมี่ยังรับที่รพสตอยู่เลย
เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านไป เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านไปซื้อกันเองเท่านั้นหาซื้อเองครับ
เดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะพี่หนอมหาเบอร์ล่าสุดไม่เจอนะคะแต่มีของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะพี่หนอมเอาไหม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอตรวจสอบวันพรุ่งนี้แล้วกันนะเอาไว้พรุ่งนี้แต่ผมตามเรื่องให้ลุงนะแล้วก็เดี๋ยวติดต่อกับรพกับ
นะคะเดี๋ยวมาตามต่อให้นะ นั่นแหละ
สปสช.เอาลุงครับรับเป็นการบ้านเรื่องนี้เผื่อแล้วถามท่านอื่นมีปัญหาเดียวกันนี้ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านมีข้อมูลเนี่ยช่วยตอบผมด้วยว่าในกรณีที่ไปรับที่รพสตไม่ได้เนี่ยท่านไปรับที่ไหนครับเพราะที่หนองขาวนี่เขาบอกอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะได้คุยกับ
นี่ค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าพระสมุทรเจดีย์ไม่มีปัญหานัดจ่ายยาปกติ ที่บ้านมีก็อนามัยก็ให้ไปรับรพสตก็รับที่นี่เหมือนกัน
ก็ต้องรับที่นี่ต้องรับที่นี่มันจะย้ายไปไหนมันก็ต้องรับที่เดิมอ่ะเนาะ
ค่ะ ก็กำลังสงสัยอยู่เนาะ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวตามให้พรุ่งนี้นะคะคุณตุ้มนะ
ได้ตามให้นะลุงนะเดี๋ยวขอรับเรื่องไว้นะลุงนะครับสวัสดีครับเป็นธุระให้ครับ
นะคะ